สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกฮ่าฮ่า สวัสดีครับ เห็นง่วงอ่ะ
ลูกเพ่ ลูกเพ่
เหมือนง่วง
经过两轮的面试，他自己也用他自己的可爱、善良
ผิดด้าน
跟他们说什么？
还兴奋。
ก็คือดีใจแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้เห็นพี่
เห็นไหม ไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องห่วงเลย อ่ะแล้วแน่นอน ระวังตก วันนี้เนี่ยเรารู้จักกับน้องหาวห่าวเนาะจากรายการที่เป็นซีซั่นสามแล้วนะครับกับ Let Me Go Off Baby นะครับผมซึ่งรายการนี้เนี่ยต้องถามว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการเข้าวงการของหาวห่าวเลยไหมถามคุณแม่
这个放飞 baby 的节目
พี่พี่พี่ระวัง โอ้ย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 พี่พี่พี่ โอ้ยตายแล้ว
放飞 baby 的节目就是他就是
หาวห่าวเข้ามาในรายการนี้ตอนซีซั่นสามครับเพราะว่า
那为什么你们决定让 Hao Hao 入进这个节目？
โอ้ ตายแล้ว ตามตลอดเลยนะครับป๊าป๊า เวลาไปไปออกงานที่ที่เมืองจีนหรือว่าไปไหนก็ตามแต่เหนื่อยไหมเข้าในการคุมเขา
你每次是在中国，就是像他这样的拍节目，出去你累不累？
挺辛苦。
ค่อนข้างเหนื่อยเลย
但是 Hao Hao 虽然调皮啊，平时非常暖心，他是每次都是有很暖的一面的，因为他在咱们说有些时候说话的时候会给人家道歉，非常暖心的一个孩子。
嗯
而且妈妈病了，还可以给妈妈送水送药。
嗯
这个在节目上咱们也能看到，就是他给跟那个黄景瑜哥哥呀，啊，黄景瑜哥哥伤心了，他就会去呃陪着黄景瑜哥哥。其实 Hao Hao 是一个就。
ไม่ว่าแจ็คสันเข้ามาเมืองไทยบ่อยมากนะ
那你知道吗？那你知道吗？แจ็คสัน哥哥他经常来泰国玩啊，知道吗？อ๋อรู้ครับรู้
บอกบอกน้องหน่อย อ๋อรู้ด้วยเหรอรู้ด้วยเหรอรู้ไหมว่าแจ็คสันเขาร้องเพลงดังมากนะเขารู้ไหมครับ
那你知道吗？他很红啊，他很会唱歌呢，知道吗？有没有听听过他的他唱的歌？รู้เขาเองก็ร้องเพลงได้เหมือนกัน
ร้องเพลงได้ด้วยเหรอ
ใช่
เหรอ
吧，来给大家唱一首。OK。
เอ้ย เอ้ย เหมือนยังไม่จบนะ
还有吗？
เหมือนเหมือนยังไม่จบ
还有吗？
จบยังจบยังอ๋อไม่มีแล้วมีแค่นี้
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว แล้ว
เมื่อกี้ใช่เพลง เอ บี ซี หรือเปล่า
ไม่ใช่เขาร้องเพลงกับดาว
เกี่ยวกับดาว
ใช่ไม่ใช่ใช่
อ๋อร้องเพลงเกี่ยวกับดาว
还要上吗？
ชอบเออแล้วแล้วแล้วเออจินยูเกอร์เกอร์นี่เขาดุไหมดุไหมครับ
ใช่ 他凶吗？
不熟。
ไม่ดุเลย
ไม่ดุเลยโอ้แสดงว่านี่รักมากเลยแล้วแจ็คสันเกอร์เกอร์นะครับจำแจ็คสันเกอร์เกอร์ได้ไหมแจ็คสันเกอร์เกอร์
那你还记得แจ็คสัน哥哥吗？在节目中的แจ็คสัน
记得了。
จำได้ครับ
จำได้ครับรู้รู้ไหมว่ารู้ไหมว่าแจ็คสันเข้ามาเมืองไทยบ่อยมากนะ
那你知道吗？那你知道吗？แจ็คสัน哥哥他经常来泰国玩啊，知道吗？อ๋อรู้ครับรู้
บอกบอกน้องหน่อย อ๋อรู้ด้วยเหรอรู้ด้วยเหรอรู้ไหมว่าแจ็คสันเขาร้องเพลงดังมากนะเขารู้ไหมถามก่อน
那你知道吗？他很红啊，他很会唱歌呢，知道吗？有没有听听过他的他唱的歌？รู้เขาเองก็ร้องเพลงได้เหมือนกัน
ร้องเพลงได้ด้วยเหรอ
ใช่
เหรอ
มาโอเค，来再唱一首。
一闪一闪亮晶晶，满天都是小星星，我在天空发光明，
เอ้ย
好像云朵小眼睛。
เอ้ยเหมือนยังไม่จบนะเหมือนเหมือนยังไม่จบ
ร้อง 还有吗？还有吗？
จบยังจบยังอ๋อไม่มีแล้วมีแค่นี้เมื่อกี้ใช่เพลง
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เอ บี ซี หรือเปล่า
ไม่ใช่เขาร้องเพลงกับดาว
เกี่ยวกับดาว
ใช่ใช่ใช่
อ๋อร้องเพลงเกี่ยวกับดาว
还要唱吗？再来一首。
อ่ะอ่ะ
我的
一二三。
我的鱼有那个的，哈哈，也有那个的。
โอเคเอาปรบมือให้กับน้องหน่อยนะ Harry Potter is same
好，那我们来玩一个游戏好吗？
เอาอะ
那我们来玩一个游戏好好不好？
Hao Hao
好好，我们来玩个游戏好吗？过来，过来，
หาว ขอเชิญหาวห่าวทางนี้สักแป๊บหนึ่งพี่หลิงพาหาวห่าวมาตรงนี้หน่อย
嗯，来跟大家玩个游戏好吗？跟我走。
ผมขอ
然后来，我们做游戏，
อันนี้ หาวห่าว
我们一起努力拿第一名哟，
快点，来，我们来做一个游戏。
หาวห่าว
好不好？好，来，
หาวห่าวเรามาเล่นเกมกัน
好好，
พี่ห
妈妈。
โอเคโอเคขอเล่นสไลเดอร์ขอเล่น
ลิงครับพี่หลิงบอกหาวห่าวมาเล่นเกมกัน
อะไรขอเขาขอเล่นสไลเดอร์รอบหนึ่ง
เราจะทำตามทุกๆที่ทุกอริยบท แอล เอ
好，起来。
แอล เอ แปด อ้าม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 าโอเคเหาเห่าเหาเห่านั่งตรงนี้
我们姐姐会来，好，请坐。
โอ้ยตายโอเคโอเค วันนี้ไม่
厉害厉害！
ครับ คุณพ่อคุณแม่เชิญนั่งสิครับผม
好，你们先坐。
คุณพ่อแม่เชิญนั่งครับคุ้มครับวันนี้พื้นที่เวทีคุ้มไม่ต้องห่วง เอาห่าวระวังตูดนะลูกเอ้ย
好了，我们来做一下好吗？
โอเคงั้นผมประกาศชื่อเนาะใครที่ได้ดื่มชาวันนี้นะครับขอเชิญมานั่งจิบชาบนเวทีกับเรา
来，我们做一下。
คนแรก อาร์ บี อาร์ บี หมายเลขแปดครับ ตัวพี่ๆหน่อย
看你习惯的话，好吗？好，好，ทุกคนดู
ทุกคนดูทุกคนดูอ่ะเดินลงมาด้วยเดินลงมาด้วยอ่ะทุกคนดู
啊，
อ่ะไปไปสวยมากเลยเนาะเออ
这边这边
ไฟ ทุกคนเห็นไฟไหมทุกคนเห็นไฟหรือเปล่าทางนี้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 นี่เอาห่าวทางห่าวเอาห่าว
这边右边的呢？这边呢？他们还没有看。
ไม่เห็นไม่เห็นเจเจไม่เห็นเจเจไม่เห็นเออ
啊，เห็นหรือยังเป็น
เห็นหรือยัง
ผมเนี่ย
เห็นยัง
啊
เห็นยังเอาห่าวเอาห่าวจับฉลากก่อนเอาห่าวจับฉลาก
อุ้ย 我们还要来抽奖，来来。
希望好好这次这两个比赛，加油！
祝你生日快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐，Happy birthday to you。
谢谢大家。
Hao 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 ไล่ไล่ Hao Hao ไล่
ผมรักทุกคน
มาทางนี้เลยครับ พี่หลิงพามาเลยครับพี่หลิงพามาเลยครับ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอเค เราจะนับถอยหลังพร้อมๆกัน แล้วเดี๋ยวให้เขาเป่าเนาะ
好，等一下我们来数一下。
โอเค อ๋อ โอเคฝั่งโน้นฝั่งโน้น ว้าว Happy วันนี้หาวห่าวตั้งใจมามากๆเนาะเพราะฉะนั้นเอ่อถามหมาม้าหน่อยว่า เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้หมาม้าอยู่คุยกับเราให้ป๊าป๊าพาไปเปลี่ยนชุดได้ไหม
嗯，妈妈，等一下你就留在这跟我们跑，然后让爸爸带带好好去休息一下。
好好好。
โอเคเนาะอ่ะงั้นเดี๋ยวให้หาวห่าวไปทำอะไรหลังเวทีพิเศษพิเศษหน่อยดีกว่าเชิญครับ
去吧，你要送给谁？
อ่ะป๊าป๊าพาอ่ะปรบมือดังๆให้กับน้องหาวห่าวเลยนะครับ เอาขอแจกก่อนเอาขอแจกก่อนเอาขอแจกอ่ะโอเค เอาหาวห่าวให้ไปอ่ะ ไม่ให้ด้วยไม่ให้ด้วย เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้หมาม้าอยู่คุยกับเราให้ป๊าป๊าพาไปเปลี่ยนชุดได้ไหม
嗯，妈妈，等一下你就留在这跟我们跑，然后让爸爸带带好好去休息一下。
好好好。
โอเคเนาะอ่ะงั้นเดี๋ยวให้หาวห่าวไปทำอะไรหลังเวทีพิเศษพิเศษหน่อยดีกว่าเชิญครับ
去吧，你要送给谁？
อ่ะป๊าป๊าพาอ่ะปรบมือดังๆให้กับน้องหาวห่าวเลยนะครับ เอาขอแจกก่อนเอาขอแจกก่อนเอาขอแจก อ่ะโอเค
Fan service.
อ่ะหาวห่าวให้ไปอ่ะ ไม่ให้ด้วยไม่ให้ด้วย โอเคเอาป๊าป๊าพาเข้าหลังเวทีก่อนนะครับ โอเคโอเคปรบมือนะ ว้าว ว้าว Happy birthday ว้าว Happy birthday ดีใจกว่าหาวหาวก็เราเนี่ย ว้าว อันนี้ของหาวหาวหมดเลย
哦，这这些都是好好的，都是你的礼物啊。
แต่หาวหาวไม่ต้องขนกลับตอนนี้ใจเย็นนะครับใจเย็น
等一下，等一下，这太大了。
คือไม่ต้องขนกลับเดี๋ยวเดี๋ยวขนกลับให้เดี๋ยวขนกลับให้ หาวหาวไม่ต้องกลัวนะของหาวหาวนะเอาหมดเลย
都是你。
อ่าได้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  นี่นี่เอาไหม
哦，米ใหญ่
เอาหมีใหญ่ไว้นี่ก่อนเนาะโอเคหมีไว้นี่เนาะ โอเค เอาเอาโอเคโอเคได้ได้ชอบไหมชอบไหมถามหาวหาวหน่อยชอบไหม
好好喜欢吗？
หาวหาว หาวหาวชอบไหมครับ
好好跟大家说一下，
อ๋อพาหมีมาเล่นสไลเดอร์เอาไปหมีลื่นปื้ดโอเค happy เนาะ เอา เอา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 ดีใจไหมดีใจไหมได้
好好开心吗？
Happy birthday ดีใจกับหาวหาวกับเรา ว้าว อันนี้ของหาวหาวหมดเลย
哦，这这些都是好好的，都是你的礼物啊。
แต่หาวหาวไม่ต้องขนกลับตอนนี้ใจเย็นนะครับใจเย็น
等一下，等一下，太大了。
ไม่ต้องขนกลับเดี๋ยวเดี๋ยวขนกลับให้เดี๋ยวขนกลับให้ หาวหาวไม่ต้องกลัวนะของหาวหาวนะเอาหมดเลย
都是你。
อ่าได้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  นี่นี่เอาไหม
哦，米ใหญ่
เอาหมีใหญ่ไว้นี่ก่อนเนาะโอเคหมีไว้นี่เนาะ โอเค เอาเอาโอเคโอเคได้ได้ชอบไหมชอบไหมถามหาวหาวหน่อยชอบไหม
好好喜欢吗？
หาวหาว หาวหาวชอบไหมครับ
好好跟大家说一下，
พาหมีมาเล่นสไลเดอร์เอาไปหมีลื่นปื้ดโอเค happy เนาะ เอา เอาเอาเอาดีใจไหมดีใจไหมได้
好好开心吗？开心吗？好，你跟大家打个招呼好吗？
โอ้โห
好了好了。
คือน้องตั้งใจมากครับแล้วก็ทีมงานก็ก็เห็นดีด้วยคุณพ่อคุณแม่ก็อยากให้ใส่ชุดไทยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือของขวัญพิเศษที่ที่น้องตั้งใจรวมถึงครอบครัวแล้วก็ทีมงานนะครับมอบให้กับแฟนๆเฮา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  โอเค หาวห่าว หาวห่าวขอขอยืนถ่ายรูปแป๊บหนึ่งได้ไหมขอยืนถ่ายรูปแป๊บหนึ่งได้ไหม
好，我们来拍个照好吗？
หาวห่าวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งได้ไหม
好，快点，我们来拍个照。
แป๊บเดียวโอ้โห แป๊บเดียวแป๊บเดียวหาวห่าวแป๊บเดียว
来，我们来拍个照。
รองเท้าหลุดรองเท้าหลุดรองเท้าหลุดอ๋อรองเท้าหลุดรองเท้าหลุด โอเคหาวห่าวขอยืนถ่ายรูปยืนนิ่งๆสักนิดหนึ่งได้ไหมนิดนิด หาวห่าวยืนนิ่งๆตรงนี้นิดหนึ่งได้ไหมตรงนี้นิดหนึ่ง
好好，在那边站。
โอเคนับ one two three นะนับ one two three นะ
我们来数一下，一、
โอเคเอานะนับ one two three นะ one
一、二、
two three โอเค
三。
ทางนี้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 
好，那边那边再来一个，再来一个。
ทางนี้ทางนี้ อีเออร์ซานนะโอเคนะเตรียมตัวนะ
好，一、
อี
二、
เออร์ซานโอ้
三，很棒。
หลอกเด็กหลอกเด็กทางนี้เอาทางนี้ทางนี้
那边那边，
ทางนี้ เรียกว่าอี
一、
เออร์ซานโอเคปรบมือดังๆเลยครับผม
二、三。
โอ้ และแน่นอนครับ นี่คือสิ่งที่
拜拜，拜拜，说拜拜。